สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT มากมาย สั่งซื้อสินค้า IT ได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอ่า Marvel Future Fight นะครับ ไม่ได้เข้ามานานไอ้ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ อ่า ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็ ตีหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พอดีนะครับ ก็มีกิจกรรมสร้างนะฮะ สร้างไอ้ ซี ที พี แห่งความเข้าใจอะไรเนี่ย อ่า แห่งการมองทะลุสุดแกร่ง แห่งการมองทะลุ เปล่งประกาย แล้วก็มีกล่องสุ่ม ซี ที พี นะ โดยใช้ใบไม้นะ เดี๋ยวผมจะเรียกว่าใบกัญชา <laughs> โอ้ ก็มีให้หลอกล่อผู้เล่นมากมาย <laughs> อันนี้ก็สร้างจากเขียวเป็นเหลืองนะ แล้วก็เป็นกล่องสุ่มสีเขียวนะ ซึ่งกล่องสุ่ม ไม่ work นะฮะ พวกนี้ไม่ work นะฮะ ปัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ซี ที พี แห่งความเข้าใจนะ อันนี้ผมเล่นเป็นภาษาไทยนะ อันนี้น่าสนใจนะ ใช้ ใช้ใบใบกัญชาสีเขียวนะ สิบชิ้นนะฮะ คือน่าจะสร้างได้ สุ่ม เขาเรียกว่าสุ่มนะ สุ่มได้ วันละหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คืออัตราการได้ ซี ที พี เนี่ย คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ <laughs> นี่นะครับ อัตราการที่จะสำเร็จคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความล้มเหลวคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เสี่ยงเอานะ อ่ะ ต่อไปก็ อันนี้ใบกัญชา สีเหลืองเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ใบกัญชาสีเหลืองเป็นสีเขียวได้ร้อย ใบนะฮะ อันนี้คือกล่องสุ่มอีกอันนะฮะ กล่องสุ่มอันนี้ก็ไม่ค่อย work นะฮะ ไม่น่าสนใจนะครับ ปัดทิ้งไหมฮะ ก็คือที่น่าสนใจก็คืออันนี้นะฮะ แต่ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะไอ้ ซี ที พี ตัวนี้นะ <laughs> ก็ ไม่รู้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู <laughs> ลองหลวมตัวเล่นดูแล้วกัน อ่า อันนี้คือ ซี ที พี แบบอีกระดับหนึ่งนะฮะ คือ ปลุกพลังของ ซี ที พี ไปแล้วนะ หนึ่ง หนึ่งขั้นนะครับ ก็กลายเป็น ซี ที พี แห่งการทะลุ การมองทะลุสุดแกร่งนะ โดยการใช้ใบกัญชาสีเหลืองนะ สิบใบนะฮะ ซึ่งไม่รู้จะเอาใบสีเหลืองจากไหน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูนะ อ่ะ อันนี้สร้างใบกัญชาสีเขียว หนึ่งหมื่น ชิ้น โอ้โห โดยการใช้ โดยการใช้ใบกัญชาสีส้มเพียงใบเดียวนะ <laughs> อ่ะ ค่อยว่ากันนะ อันนี้กล่องสุ่มนะฮะ นี่คือกล่องสุ่ม ซี ที พี นี่เป็นกล่องสุ่มที่น่าสนใจมากๆนะ <laughs> คือสร้างแค่หนึ่ง สร้างแค่หนึ่งครั้งนะ หนึ่งครั้งนะ ไม่แน่ใจว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันหรือเปล่าหรือไงไม่รู้ หรือได้แค่ครั้งเดียวน่าจะได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โดยการใช้ใบกัญชาสีแดงนะ ซึ่งไม่รู้จะเอาใบกัญชาสีแดงจากไหนนะ แต่ว่านี่นะ มีสวิตช์นะ ก็คือหมุนอ่านี่สามารถเปลี่ยนเป็นใบกัญชาสีส้มได้นะฮะ ยี่สิบใบนะครับ โอเค อ่า ต่อไปนี่ก็เป็น ถึงขั้นไหนละ หนึ่ง สอง สาม อันนี้น่าจะเป็น ซี ที พี ขั้นสุดนะ คือปลุกพลังขั้นสุดแล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ หรือการใช้ใบกัญชาสีส้มหนึ่งใบนะ <laughs> ความสำเร็จ อัตราความสำเร็จก็หนึ่งนะฮะ อาจล้มเหลวได้ในอัตราที่กำหนด แหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีโอกาสล้มเหลวนะครับ อันนี้คือสร้างใบกัญชาสีส้มออกมานะ นี่นะ สร้างใบกัญชาสีส้มออกมาโดยการใช้ไอ้ Cosmic Cube ที่เรามีอยู่นะ ผมมีค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค <laughs> พอได้อยู่ อ่า เดี๋ยวไล่เรียงเอาไหนก่อน อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามีใบกัญชาสีเขียว เจ็ดสิบสอง อันนะ แต่ใช้แค่สิบครั้งนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะ ว่า โอ้มีสูงสุดอะ สูงสุดเท่าไหร่ ได้เจ็ดครั้งนะ ครั้งเดียวก่อนแล้วกัน ครั้งเดียวก่อน <laughs> ขำๆก่อนนะ ครั้งละสิบใบนะ เจ็ดสิบสองใบต่อของผมนะ อ่ะ ดูซิ ป้าบก็ให้ล้มเหลวแล้วครับ หนึ่งอัน <laughs> อ่ะ ครั้งที่สองสิ เดี๋ยวลองดูอันอื่นก่อนด้วย <laughs> อันนี้ใช้ใบกัญชาสีเหลืองนะฮะ อันนี้ใช้ใบกัญชาสีแดงหรือเป็นสีส้มก็ได้ อันนี้ใช้ใบกัญชาสีส้ม โอเค อ่ะ มา สุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน ครั้งที่สองนะครับ ล้มเหลวนะ <laughs> ดูโซนนี้จะล้มเหลวนะหมดนะ <laughs> ล้มเหลวนะ หมดแน่ใบกัญชาผม โหมดหมดหมดไปกันหมดอ่ะล้มเหลวนะแหมจะสำเร็จได้ยังไงเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะสุดท้ายแล้วนะล้มเหลว <laughs> ไม่ได้นะเหลือสองใบนะเดี๋ยวค่อยไปสร้างใหม่นะอ่ะต่อไปมาลุ้นใบกัญชาสีเหลืองอันนี้นะโอ้ไปอันอื่นดีกว่าไปอันนี้เลยดีกว่ามะใช้ใบกัญชาสีส้มหนึ่งใบนะใช้ใบกัญชาสีส้มหนึ่งใบนะอัตราความสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหก็มีโอกาสล้มเหลวเหมือนกันนะส่วนอันนี้อ่ะใช้ใบใช้ใบกัญชาสีแดงสีส้มสีส้มยี่สิบใบหาสีส้มยี่สิบใบจากไหนนี่ไม่อ่ะใช่นะ <laughs> อ่าใช่ไหมใช่สิใบกัญชาสีส้มยี่สิบใบนะอ่ะสร้างนะฮะ Cosmic Cube ร้อยชิ้นเพื่อเอาใบกัญชาสีส้มสองอันนะโอเคอ่าได้แค่วันละครั้งนะแต่มันมันมีให้มีสี่ช่องนะครับโดยการใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆโอเคไม่เป็นไรเงินเยอะ <laughs> Cosmic Cube ก็เยอะนะอ่าจัดมาอ่าปาบเข้ามาเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีใบกัญชาสีส้มกี่ใบแล้วเนี่ย <laughs> มีแปดใบนะแปดใบโอ้ยเหลืออีกสิบสองใบนะจะหาได้จากไหนนะครับหาได้จากอันนี้นะแต่ต้องเป็นสีเหลืองแหมใช้สีเหลืองร้อยร้อยอันนะอย่างนี้ก็ต้องรอนะฮะรอ <laughs> ไม่ได้นะต้องรอวันอื่นนะครับโอ้อ้าววันนี้หนึ่งหมื่นชิ้นนะโดยการใช้ใบกัญชาสีส้มเพียงใบเดียวได้ใบเขียวหนึ่งหมื่นชิ้นนะฮะแต่ใบเขียวเอาไปทำอะไรได้ก็ไปเปิดตัวนี้นะฮะไปสุ่มตัวนี้นะครับกับอ่าอันนี้ใช้ใบสีเหลืองนะอันนี้ใช้ใบสีเหลืองอ่าอันนี้ใช้ใบสีเหลืองแล้วก็กล่องสุ่มใช้สีส้มยี่สิบเหรอผมก็ต้องรอประมาณสองวันได้นะเดี๋ยวดูซิโอ้อันนี้สีส้มหนึ่งใบนะต้องใช้เหลืองถึงร้อยใบนะโอ้โหอันนี้เหลืองหนึ่งใบใช้สีเขียวร้อยใบเท่ากับว่าโอ้ยุ่งยากเลย <laughs> ถ้าจะไปสุ่มอ่าเจ้าอันเนี้ย เท่ากับว่าผมขาดอีก สีส้มขาดอีก สิบ สิบสอง ใบนะ สิบสอง ใบ โหยุ่งยากเลย อันนี้หมดแล้วก็ต้องรอวันอื่นนะ ถ้าไม่รอก็ ก็ต้องหาวิธี ก็ต้องรอนะ สองถึงสาม วันนะครับ ส่วนอันนี้สีส้ม เอ่อ ที่มีโอกาสมากสุดก็อันนี้แหละฮะ กล่องสุ่มนะฮะ ก็ไปสุ่มดูว่าจะได้อะไรนะครับ โดยการรออีกประมาณอีกสองวันนะ เพื่อจะได้ใบสีส้มมาอีก สิบ สิบสอง ใบนะ วันละแปดใบนะ จะหาสีส้มอย่างรวดเร็วภายในวันนี้ได้ที่ไหน อันนี้เหรอ ก็อันนี้แหละ แต่ใช้ใบสีเหลือง หนึ่งร้อย ใบ ซึ่งใบสีเหลืองสร้างได้จากอันนี้ สร้างได้จากอันนี้หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งร้อยใบเขียว โอ้ คำนวณยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เอ่อ ส้มสิบ ส้มสิบสองใบ ส้มสิบสองใบ อ่า หนึ่งใบ ส้มเท่ากับร้อยเหลืองเหรอ สิบสองใบส้มเท่ากับ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือง โอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเหลือง หนึ่งร้อยยี่สิบเหลืองก็ต้องสร้างด้วยการใช้ใบเขียว อ่า หนึ่งใบหนึ่งร้อย สิบใบหนึ่งพัน ร้อยใบหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นใบเขียว อันเนี้ย ไอ้จะเมื่อกี้เห็นมีหนึ่งใบ อันเนี้ยหมื่นใบเขียว หนึ่งหมื่นใบเขียว แต่ก็ต้องเสียส้มไปหนึ่งใบ เอ๊ยยังไง <laughs> หนึ่งหมื่นใบเขียว เพื่อที่จะสร้าง อ่า เพื่อที่จะสร้างเหลืองสิบใบ หนึ่งหมื่นใบเขียว เพื่อที่จะสร้างเหลืองสิบใบ แล้วเหลืองสิบใบเนี่ย ใช่เปล่าวะ <laughs> หนึ่งใบหนึ่งร้อยเขียว สิบใบหนึ่งพันเขียว สิบใบหนึ่งพันเขียว ร้อยใบหนึ่งหมื่นเขียว อ๋อ ได้เขียว เอ้ย ได้เหลืองร้อยใบ โดยการใช้เขียวหนึ่งหมื่น ถ้าเกิดว่าได้เหลืองร้อยใบ เหลืองร้อยใบเนี่ย เหลืองร้อยใบเนี่ย ได้ส้มหนึ่งใบ อ้าว แล้วก็ย้อนกลับมา ย้อนกลับมานี่ส้มหนึ่งใบได้เขียวหนึ่งหมื่นใบ อ่ะ มันวนๆลูปอย่างงี้วะ <laughs> โอ้ยแม่งหลอกกันว่ะ โอ้เกมแม่งชั่วมากเลย <laughs> โอ้ยอย่างงี้ก็ต้องรอแล้วนะฮะ รอวันอื่นแล้วนะครับ เพื่อที่จะสร้างนี่นะ ใช้ Cosmic Cube สร้างกัญชาส้มออกมา วันละสองใบวันละสองไอ้วันละแปดใบนะสองสี่หกแปด แปดหนึ่งแปดแปดสองสี่หกแปดสามยี่สิบสี่ก็สามใบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ใช้ใบส้มแค่ยี่สิบนะฮะก็สามวันนะตีไปสามวันนะครับ เพื่อที่จะมาเอากล่องสุ่มนะ ส่วนไอ้เจ้าอันนี้ ส้มหนึ่งใบ ไม่น่าเสี่ยงนะ <laughs> ตามความสำเร็จแค่หนึ่ง มันจะเสียส้มไปเยอะนะ ซึ่งกิจกรรมสร้างมีประมาณสิบหกวัน ตีไปสิบเจ็ดวันรวมวันนี้ด้วย ก็ต้องสะสม สะสมไปเรื่อยๆนะ จนถึงวันสุดท้ายแล้วค่อยมาลุย ลุยไอลุยกล่องสุ่มปั๊บหนึ่งอัน ยังไงได้แน่นอนนะฮะ แล้วก็มาลุยอันนี้นะ อ่ะ รอก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ <laughs> แค่เข้ามาดูเข้ามาประมวลผลนะว่าควรจะทำอะไรก่อนหลังนะ <laughs> ก็หลักๆเลยนะ รอนะ รอสร้างรอใช้ Cosmic Cube สร้างใบส้มนะฮะ วันละแปดใบนะฮะ รวมกันให้ได้ยี่สิบใบนะก็เท่ากับว่าสามวันนะครับ อันนี้เลยนะฮะ คือภารกิจแรกนะฮะ เอาเอาได้แน่นอนนะ แต่จะสุ่มได้อะไรเท่านั้นเองนะครับ ภารกิจที่สองก็คือ ต้องรอวันสุดท้ายของกิจกรรมเลยนะครับ เพื่อจะเพื่อที่จะมาสุ่มไอเนี่ยแหละ สุ่มไอเนี่ยแหละ <laughs> ไอปะไอเปล่งประกายนี่แหละ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ ลดหลั่งถอยลงไปมาดูไอระดับนี้แล้วก็มาเอาอันนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันวันสุดท้ายของอ่าของกิจกรรมสร้างอีก สิบหก วันข้างหน้านะครับ <laughs> สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะฮะ มาดูเป็นแนวทางนะกิจกรรมสร้างอ่าหลอกล่อผู้เล่นนะฮะ ให้สูญเสียทรัพยากรเล่นๆนะครับผม โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ